การบันทึก วิดีโอในครั้งนี้นะครับ บันทึกในวันที่ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งผมก็ยังอยู่ประจำศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี แต่อยู่ในระหว่างลานะครับ สำหรับในตอนนี้ผมขอใช้ชื่อตอนว่า เก็บตก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างผมได้ ชี้แจงไปหมดแล้ว แต่มีบางส่วน นะครับ ที่จะต้องนำหลักฐานมาให้ดูเพื่อยืนยันคำพูดของผมว่าเป็นความจริง นะครับ จะนำมาแสดงให้ดูนะครับ กรณีที่บ้านที่ถูกบุกรุกเข้าไป ไม่ใช่ผมจะแก้ต่างให้เขา แต่เขามาขอความเป็นธรรม ยังไม่มีใครนำเสนอให้เขา นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ผู้บริโภคทุกท่านเนี่ย นะครับ ลองดู ลองดู ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ ว่า เป็นการบุกรุกเข้าไปในบ้านเขาจริงหรือไม่ แล้วมีหมาจริงๆไหมที่มันจะเข้าขี้ ในห้องลับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู จากอินเทอร์เน็ตที่ผมเปิดเอาไว้ นะครับ สำหรับหัวเรื่อง หัวเรื่องที่ผมเปิดเนี่ย ชื่อเปิดปฏิบัติการ ดอกบัวงาม เข้าตรวจค้นและจับกุมร้านคาราโอเกะจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นาทีที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด วินาที เป็นจุดที่ ชุดปกครองชุดนี้นะครับ กับ คุณสถาพร หลังขุนทดเนี่ยเข้าไปในบ้านนะ สามนาทีสิบเจ็ดวินาที
พาเข้าไปดูด้านใน
เนี่ยนะ
ภายในร้านนะครับ
เนี่ยนะเข้าบ้านแล้วนะครับเนี่ย
ก่อนหน้านี้ร้านนี้ได้ปิดทำการไปก่อนนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
เข้าไปในบ้านแล้วครับ
แต่ว่า
เนี่ย
จากการตรวจสอบครับด้านในก็พบหลักฐานการกระทำความผิดหลายอย่าง
นี่ นี่ในบ้าน
ครับ
อันนี้เป็นเป็น
นี่ในบ้านเขานะครับเนี่ย
ที่ส่งสัญญาณ บอกนะครับซึ่งซึ่งเสียงดังมากเดี๋ยวลอง
อ๋อ ครับ
นะฮะนี่ติดติดในบ้านนะครับเนี่ยในบ้านนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเป็นหวอเตือนภัยนะฮะ
หวอเตือนภัย
ครับก็จะกด
คือถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ
ใช่
เนี่ย
จะกดจากเคาน์เตอร์ด้านนอก
ครับ
บอก
นะครับ
อ๋อฮะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะครับ ต่อไปนะครับ นาทีที่ สามจุดห้าสี่ วินาที เข้าไปห้องนอนนะครับตามผมมาดูครับ
ส่วนห้องนี้ครับ
นี่นี่เขาจะ
ห้องนี้เป็นห้องที่เป็นห้องควบคุม
ห้องนอนนะครับนี่ห้องนอน
ระบบ control แล้วก็กล้องวงจรปิดอย่างที่เราเห็นด้านหน้านะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นครับนี่คือจอ
นี่นะฮะ
มอนิเตอร์
เห็นนะครับ
รวมถึง
นี่ห้องนอนนะครับเนี่ย
เป็นตู้เซฟซึ่งมีหลักฐานต่างๆมากมายนะครับ
นะ ต่อไปนะครับนาทีที่ สี่จุดสามสาม วินาทีนี่นี่เข้าหลังบ้านไปดูไอ้ห้องลับที่เขาว่าเนี่ยนะฮะ
อยู่บริเวณหลังร้าน
เนี่ยเข้าไปหลังบ้านเขานะเนี่ย
และตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่านี่คืออีกรูปแบบหนึ่งของการลักลอบค้าประเวณี หญิงสัญชาติลาวที่นี่ครับ
เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ย
หลังจากที่เราเลื่อนตู้ออกไปเนี่ยครับอย่างที่เห็นก็ตรงนี้ก็คือห้องลับ ซึ่งเป็นห้องที่มีการทุบผนัง ซีเมนต์ออกไปแล้วก็มีโพรงอยู่ด้านในนะครับพอครับตรงนี้เป็นห้องลับยังไงอะไรยังไงฮะ
คือเอ่อตอนที่เจ้าหน้าที่ไล่เด็กเข้ามานะครับเด็กหนีเข้าตรงนี้ไม่ทันเขาออกข้างหลัง
ครับ
นะฮะเจ้าที่ตามไปปรากฏว่าพบอยู่ในป่านะครับแต่ว่าเจ้าที่ลองค้นๆดูปรากฏว่ารู้สึกว่าเลื่อนตู้เนี่ยออกมาก็เจอพบนะทางทางหนีภัยเนี่ยฮะ
ครับ
ก็คือถ้าเรามองจากข้างนอกเข้าไปจะเห็นได้เลยว่าไม่สามารถที่จะที่จะมองเข้าไปเห็นในนี้ได้เลยนะฮะเพราะมันมีผนังกั้นไว้นะฮะแสดงว่าเขาจงใจจะทำไว้สำหรับหลบซ่อนเจ้าที่โดยเฉพาะ
อ๋อ ครับ ครับคือถ้ามีเจ้าหน้าที่เข้ามา
นะครับ
อ่ะทีนี้นะฮะ ผมก็ไปถ่ายมาเหมือนกัน บ้านที่เขาเข้าไปเนี่ย นะครับ มันเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดไหม มีหมาจริงๆไหมที่ผมบอกว่าหมามันเข้าไปอยู่ในโพรง อันนี้คือหน้าบ้านอันนี้ประตู ประตูประตูหน้าบ้านเขาอะนะฮะ อันนี้ นะฮะอันนี้คือเข้าไปในบ้าน นะ เนี่ยเขาชี้เนี่ยเขาชี้ให้ดูเนี่ยเนี่ยเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยสังเกต นะฮะ อันนี้หมาหมาเขาผูกไว้เนี่ยเนี่ยอยู่ในบ้าน เห็นไหมฮะเนี่ยหมา นะครับ นะอันนั้นเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ นี่ครับ แล้วที่ผมดูจาก อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ บอกว่า มีคนสั่งการด้วยนะฮะ ให้ทำอย่างนี้นะฮะ ศูนย์แปดจุดสองแปดนะครับเดี๋ยวดูนะว่าใครสั่งการนะครับ
ต้องถูกแจ้งดำเนินคดีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง ห้า คนนะครับ
แต่ต้อง
ขณะ ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ ปฏิบัติการครั้งนี้ครับมีการถ่ายทอดสดไปที่กรมการปกครองส่วนกลางนะครับโดยมีรองอธิบดีกรมการปกครองคอยสั่งการอยู่ที่นั่นซึ่งทั้งหมดก็จะได้เห็นอยู่ที่นั่นตลอดเวลานะครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่ครับ
อ่ะคนสั่งการ อ่ะโอเคครับเห็นเห็นไหมฮะ เห็นหรือยังครับ ดูนะครับ รองอธิบดีเป็นคนสั่งการนะครับ ถ้าใช้ให้กระทำความผิด ต้องรับโทษเสมือนตัวการนะครับ ทีนี้ผมจะพา ไปเก็บตก อีกอันหนึ่งนะครับใช้หัวเรื่องว่า เปิดเบื้องหลัง ปฏิบัติการปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับ คืออันเนี้ยจะให้สังเกต คำพูดของคุณรณรงค์ทิพย์สิริ นะครับ ตามผมมาดูนะฮะ เปิดปฏิบัติการ เปิดเบื้องหลัง เปิด นะครับ เปิดเบื้องหลังปฏิบัติการ เปิดเบื้องหลังปฏิบัติการ ปราบปรามฟ้า อ่ะอันนี้นะฮะ เปิดเบื้องหลัง ปฏิบัติการค้ามนุษย์นะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำวานนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าตรวจค้น
อ่ะครับฟังนะฮะ
นะครับ รู้เห็นเป็นใจด้วยนะครับแล้วก็เอา มโนครัวของทางฝั่งลาวนะครับ ก็บอกว่าไปแก้ไขปลอมแปลงกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ระดับนั้นเลย โดยมีเจ้าที่ของรัฐของทางฝ่ายลาวนะครับ รู้เห็นเป็นใจด้วยนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเอามาทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะเข้ามาค้าประเวณี มันโยงไปถึงเรื่องการปลอมแปลงสำมะโนครัวเลยนะครับ ก็คงต้องต้องประสานผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ผ่านทาง คณะกรรมการป้องกันปราบ
อ่ะ โอเคนะฮะ ได้ยินนะครับคุณรณรงค์ทิพย์ศิริ ผู้แถลงข่าวนะว่ามีการ ปลอมมาตั้งแต่ ที่ประเทศลาว คุณรณรงค์เนี่ยพูดแถลงข่าวในตอน เก้าโมงเช้า ประมาณเก้าโมงเช้าของวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ด ธันวาคม เพราะฉะนั้นคุณรณรงค์ก็ต้องรู้ว่านางสาวพรเพชร ที่ว่าอายุ ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย มีการแก้ไขอย่างที่คุณแถลงข่าว แต่ นางสาวพรเพชรมีบัตรแรงงานครับ ผู้ประกอบการเขาจะทราบไหมครับว่า นางสาวพรเพชรเนี่ย ปลอมมาตั้งแต่อยู่ลาว เขาก็ดูเอกสารที่พรเพชรมาแสดงมีบัตรมีใบแรงงาน พาไป ทำใบบัตรแรงงาน ก็มาทำงานที่เขา แสดงว่าคุณรณรงค์รู้อยู่แล้วว่าเจ้าของร้านเขาไม่รู้หรอกว่าเด็กคนนี้ ไปปลอมบัตรมาไปไปปลอมสำมะโนอะไรที่คุณว่าเนี่ยที่ลาวนู่น แต่คุณรณรงค์รู้ว่าคุณออกข่าวเนี่ยคุณรู้อ่ะ คุณก็รู้อ่ะว่ามันปลอมมาตั้งแต่ประเทศเขาอ่ะ แล้วคุณจะไปแจ้งข้อหา ผู้ประกอบการร้านค้ามนุษย์เด็กอีก เพราะคุณรู้ว่าเป็นเด็กต่ำกว่าสิบแปดเพราะจากการจากการตรวจมวลกระดูกคุณรู้แล้วแล้วคุณทำไมไปแจ้ง ผู้ประกอบการที่ที่อยู่ร้านเนี่ยว่าเป็นค้ามนุษย์เด็กครับ แสดงว่ามีเจตนาพิเศษนะครับ เป็นเจ้าพนักงานมีเจตนาพิเศษถ้ารู้อยู่แล้ว คุณก็ยังไม่แจ้งข้อหา นะครับ อันนี้ผมก็ ถือว่ามาชี้แจง แล้วก็ให้ทุกทุกท่าน ได้รู้ข้อเท็จจริง นะครับ เพราะว่าผมทราบสถานะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่มีโอกาสที่จะ มานำเสนอความจริงถ้าสื่อเนี่ย นำเสนอด้านเดียวให้ผู้บริโภครู้ด้านเดียว ก็จะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนผมจึงมานำเสนออีกมุมหนึ่งนะครับให้ ทุกท่านที่ รับชมเนี่ย ใช้วิจารณญาณนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ สำหรับวันนี้ผมขอจะนำเสนอแค่นี้นะฮะนอกจากว่า ถ้ามันมีข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ผมจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่ง นะครับเก็บตกจบแล้วครับ